ตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ยก็ได้มี merch ออกมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือกล่องสุ่มรถถังจิ๋วนั่นเองนะครับ เอาใจสายประวัติศาสตร์สงครามโลกด้วยคอลเลกชันแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือคอลเลกชันรถถังเยอรมันที่มีนะครับผมให้สะสมมากกว่า 30 แบบ ไม่ว่าจะเป็น Panzer 3 Panzer 4 Tiger หรือแม้กระทั่ง King Tiger สายสะสมเนี่ยห้ามพลาด ราคาอยู่ที่กล่องละ 199 บาท ถ้าสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook History World โลกประวัติศาสตร์ ลิงก์เนี่ยนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิปทักแชทมาได้เลยนะ ซึ่งถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรามีของแถมเป็นรถคูเบลวาเกนจิ๋วแถมไปให้เลยนะครับผมกล่องละ 1 คัน โดยที่ของแถมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะทุกคน อย่ารอช้ามาสะสมรถถังกล่องสุ่มของ History World โลกประวัติศาสตร์กันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามาอัปเดตสถานการณ์ในเมียนมากันสักหน่อยดีกว่านะครับเรียกได้ว่าเดือดสุดๆกันแล้วกับสงครามกลางเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับผมรัฐบาลทหารของมินอ่องหล่ายเนี่ยได้ยกระดับนะครับผมการระดมพลเกณฑ์กำลังเข้ามาสู้ในสงครามครั้งนี้โดยการจัดตั้งกลุ่มความมั่นคงระดับเขตที่นะครับผมจะอนุญาตให้พลเรือนเนี่ยติดอาวุธเพื่อทำการรบต่อสู้กับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ ซึ่งสถานที่ที่กำลังร้อนระอุเลยเนี่ยคือการบุกเข้าเมืองมันดาเล เมืองใหญ่อันดับ 2 ของเมียนมาจากกองทัพตะอางของกลุ่มพันธมิตร 3 พี่น้อง หรือ Three Brotherhood Alliance เรื่องราวการให้ชาวบ้านติดอาวุธเพื่อมาสู้กับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ในรอบนี้มันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเรามารับชมรับฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับในวันที่ 3 กันยายนปี 2024 ที่ผ่านมานี้เนี่ยทางสำนักข่าวนิเคอิเอเชียที่เป็นสำนักข่าวของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมได้รายงานว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยรัฐบาลทหารเมียนมากำลังนะครับผมอนุญาตให้พลเรือนที่ผ่านการคัดเลือกนะครับสามารถอาสานะครับผมเข้ามาเป็นกองกำลังกึ่งทหารติดอาวุธ เพื่อเตรียมพร้อมปกป้องเมืองของพวกเขานะครับผมจากกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่กำลังค่อยๆนะครับผมรุกคืบเข้ามา โดยเฉพาะนะครับผมเริ่มต้นในพื้นที่แรกเนี่ยก็คือเขตของพื้นที่เมืองมันดาเลนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมไอ้การจัดตั้งกองกำลังกึ่งทหารหรือมิลิเชียแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับนับเป็นการขยายการระดมพลที่ยกระดับไปนะครับผมอีกขั้นหนึ่งจากการบังคับใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหารรอบใหม่ที่เพิ่งถูกเอามาใช้นะครับผมเมื่อต้นปี เพราะเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมทางกองทัพเมียนมาเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหา การเกณฑ์ทหารที่ขาดชายฉกรรจ์นะครับผมที่อายุอยู่ในวัยช่วง 18 ถึง 35 ปีที่ต้องเข้ามารับราชการเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะครับยาวนานนะครับผมตั้งแต่ช่วงเวลา 2 ถึง 5 ปีเลยทีเดียวโดยที่กลุ่มกองกำลังทหารชาวบ้านดังกล่าวเนี่ยเขาจะถูกเรียกนะครับผมว่าเป็นกลุ่มความมั่นคงรักษาความปลอดภัยในระดับอำเภอที่แต่ละรัฐเนี่ยได้ทำการจัดตั้งและดูแลโดยที่สมาชิกเนี่ยนะครับผมจะได้รับการติดอาวุธและอยู่ภายใต้การตรวจสอบดูแลของคณะกรรมการส่วนกลางอีกทีซึ่งกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะครับผมจะมีสมาชิกส่วนใหญ่นะที่ประกอบไปด้วยผู้ชายนะครับผมที่มีอายุมากกว่า 35 ปีซึ่งเรียกได้ว่า 35 ปีอย่างที่เราบอกไปว่าเป็นเพดานของอายุการเกณฑ์ทหารแล้วซึ่งการที่ทำแบบนี้เนี่ยเอาคนที่มีอายุมากแล้วเข้ามาจับอาวุธนะครับผมทำการรบปกป้องเมืองเนี่ยก็เป็นการล็อกหลบนะครับผมกฎหมายการเกณฑ์ทหารอีกวิธีหนึ่งแบบอ้อมๆแต่กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปฏิบัติการอยู่ในเขตเมืองที่ตัวเองอาศัยอยู่เนี่ยแหละครับก็เรียกได้ว่าเป็นกองกำลังกึ่งทหารที่มีลักษณะเหมือนกองกำลังกึ่งทหารทั่วๆไปซึ่งถึงแม้ว่ากลุ่มติดอาวุธใหม่กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้อยู่ในโครงสร้างของกองทัพที่เป็นทางการแต่มันคือความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของรัฐบาลที่จะจัดระเบียบและติดอาวุธให้พลเรือนนับว่าเป็นนะครับผมการยกระดับของการระดมกำลังพลครั้งสำคัญในสถานการณ์สงครามกลางเมืองเมียนมาครั้งนี้นายพลอาวุโสมินอองไลน์เนี่ยนะครับผมก็ได้กล่าวเพิ่มเติมไว้ว่าไอการที่เราทำแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยสาธารณะที่ต้องมีการดำเนินการและนำระบบการรักษาความปลอดภัยไปใช้โดยที่ทางประชาชนเนี่ยนะครับผมต้องมีส่วนร่วมแปลไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมพูดง่ายๆเนี่ยก็คือขาดคนแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องจับปืนขึ้นมารบกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยและกองกำลังกลุ่มต่อต้านนั่นเองซึ่งไอการกระทำแบบนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเราจะสามารถเห็นได้เลยนะถ้าเกิดเรามองในมุมมองของประวัติศาสตร์เนี่ยการเอาคนแก่การเอาเด็กที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ของการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับผมเริ่มมาทำการจับอาวุธต่อสู้เนี่ยเราจะมองได้อีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมว่าเป็นสัญญาณว่าฝั่งของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมหรือฝั่งของกองทัพนั้นๆที่เอานโยบายแบบนี้มาใช้เนี่ยกำลังเพลี่ยงพล้ำและกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือกำลังเสียเปรียบนั่นเองนะครับผมถึงต้องเอากฎการระดมกำลังพลแบบนี้ออกมาใช้ถ้าเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับผมก็มองเห็นเหตุการณ์หนึ่งที่ชัดเจนเลยเนี่ยนะครับผมอย่างยุทธการที่เบอร์ลินหรือ Battle of Berlin นั่นเองเป็นความรู้เสริมเล็กๆน้อยๆแล้วครับผมในช่วงที่ฝั่งของนาซีเยอรมนีเนี่ยกำลังจะพ่ายแพ้สงครามเนี่ยนะครับผมกำลังเพลี่ยงพล้ำก็ได้มีนโยบายในการเกณฑ์พลเมืองนะครับผมที่อยู่นอกขอบเขตการเกณฑ์ทหารเนี่ยเข้ามารบจัดตั้งเป็นกองกำลังชาวบ้านแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งในเคสของสมรภูมิเบอร์ลินเนี่ยมันจะถูกเรียกว่ากองกำลังโฟกสตวมซึ่งก็ไม่ได้เป็นกองกำลังทางการในสังกัดของกองทัพแต่อย่างใดก็เป็นการจับคนแก่มาติดอาวุธนะครับผมต่อสู้เพื่อปกป้องเบอร์ลินถ้าพูดถึงเหตุการณ์ในมันดาเลเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมนะครับจุดอะไรที่เป็น trigger point นะครับผมให้มินอองไลน์เนี่ยนะครับผมตัดสินใจใช้มาตรการที่ยกระดับมาขนาดนี้ปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้เกิดการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยนะครับน่าจะมาจากเหตุการณ์ที่กลุ่มชาติพันธุ์กองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งเมียนมา MNDAA หรือกองกำลังโกก้างเนี่ยยึดฐานบัญชาการนะครับผมกองทัพภาคของกองทัพเมียนมาหรือตัดมาดอในเมืองล่าเซียวที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองเอกของรัฐฉานทางเหนือซึ่งการยึดฐานนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับผมมันถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่กองทัพเมียนมาเนี่ยเสียศูนย์บัญชาการระดับกองทัพภาคไปเรียกได้ว่าเป็นฐานทัพใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับผมทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่เพียงแค่14ฐานเท่านั้นและรวมไปถึงการขยายอาณาเขตของกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติตะอางที่ชายแดนอาณาเขตเนี่ยนะครับผมอยู่ติดประชิดเมืองมันดาเลและกำลังค่อยๆสู้รบนะครับผมขยายพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆซึ่งหลังจากที่เสียฐานบัญชาการใหญ่ทางภาคเหนือไปเนี่ยทำให้กองกำลังทหารพม่าเนี่ยนะครับผมอ่อนแอลงเป็นอย่างมากและถ้ายิ่งปล่อยให้มันดาเลเนี่ยตกไปอยู่ในมือของกลุ่มพาราดอนภาพหรือพันธมิตร3พี่น้องได้เนี่ยรัฐบาลมินออนไลน์เนี่ยจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากที่สุดเลยนะครับผมเพราะจะเสียเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2และเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศอีกเมืองนึงและหนักกว่านั้นเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเสียมันดาเลไปเนี่ยย่างกุ้งมหานครที่เป็นเมืองหลวงเก่าของเมียนมาที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศเนี่ยจะต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนพลังงานครั้งใหญ่เพราะในมันดาเลเนี่ยนะครับผมมันเป็นที่ตั้งของบริษัทกลุ่มเซมคอร์ปกลุ่มพลังงานของสิงคโปร์นะครับผมที่ทำโรงงานพลังงานก๊าซธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญท่อน้ำเลี้ยงหลักของการส่งพลังงานนะครับผมเลี้ยงภาคกลางของเมียนมาทั้งประเทศก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่มีความสำคัญต่อเชิงของยุทธศาสตร์เลยนะครับผมภาพใหญ่เลยแน่นอนนะครับผมว่าทางรัฐบาลทหารของมินออนไลน์เนี่ยจะไม่ยอมเสียเมืองมันดาเลและก็น่าจะนะครับผมทำการสู้รบหนักหนักมากที่สุดในบรรดาสมรภูมิแนวหน้าที่เคยมีมาในสงครามกลางเมืองเลยก็ว่าได้ก็ดูได้จากการเกณฑ์ทหารเลยนะครับผมเขาเนี่ยยอมที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะครับจับอาวุธจับปืนขึ้นต่อสู้นั่นก็แปลว่าเขาพร้อมจะทำทุกอย่างนะครับผมที่จะปกป้องมันดาเลไว้ก็นี่แหละครับผมเป็นข่าวที่ส่งตรงมาจากเหตุการณ์สงครามกลางเมืองของเมียนมาถ้าเกิดมีอะไรที่เป็นข่าวด่วนออกมาเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังผ่านทางช่อง History World ของเรานะทุกคนวันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ